สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับปิ่นชรินพร ช่วงนี้ก็คือเข้าสู่ฮาโลวีนแล้ว ปิ่นก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมาสัมผัสบรรยากาศสุดหลอนกับ The Conjuring Universe Tour นะคะ ซึ่งจัดที่ไอคอนสยามชั้น หก บรรยากาศข้างในเนี่ยก็คงจะแบบ มีแต่ความหลอนเต็มไปหมด แต่ว่าปิ่นก็คือตื่นเต้นมากตอนนี้ เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้คือแค่เป็นบรรยากาศทางเข้านะคะ เขาทำเป็นเหมือนแบบในบ้านเลยอะพวกผนังอะไรอย่างเงี้ย มีความแบบมีความเก่า มีความแบบมีความเขลอด้วยทุกคน เป็นคนกลัวผีที่ต้องมาดูนิทรรศการผี งงปะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าทำใจให้สงบนิ่งอยู่ เพื่อที่เข้าไปจะได้ไม่ต้องกรีดกราดนะคะ เคยดู The Conjuring อยู่แล้วทุกคน คือมันมีหลายภาคมาก มันเป็น The Conjuring หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มี Annabelle แล้วก็มีแบบ The Nun อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางเรื่องคือมันไม่ได้หลอนด้วยเนื้อเรื่องขนาดนั้น แต่อยู่แบบตู้แช่เข้ามาอย่างเงี้ย หรือ The Nun ทำหน้าอย่างเงี้ย แล้วอยู่สักพักก็แบบ อย่างเงี้ย มันหลอนนะ มันหลอนจริงๆ อันนี้คือเริ่มแล้วนะทุกคน ไปด้วยกันนะ อย่าทิ้งเป็นไว้คนเดียว ทุกคนตามหนูมาเร็ว หนูกลัว อุ้ยเสียงเขากรีดกันแล้วปะเสียง อุ้ย โอ้ยไม่เอาปิดไปกล้าเข้าคนเดียวเข้ามาด้วยกัน แล้วใครจะกล้าเดินเข้าไปคะ โอ้ยเมื่อกี้เขากรีดเลย อะไรอะออกเลยได้ป่ะเราออกได้ไหม ไม่เอา โอ้ยเมื่อกี้กล้องจับเสียงเลยได้ไหมคะกล้อง หนูกลัว เราต้องเดินไปทางไหนอะ เหมือนมันมีคนอยู่ข้างใน ไม่ใช่เขาจะวิ่งออกมาใช่ไหม ตอนนี้น่าจะเข้าห้องมันเป็นห้องนอนแล้วนะคะ น่าจะแบบในแอนนาเบลหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เมื่อกี้เราทำจากแอนนาเบลแล้วตอนนี้เราจะเข้าห้องนอนแล้วทุกคน โอ้ยทำไมปิดเข้าคนแรกเหรอตากล้องเข้าก่อนไหมคะ ทุกคนดูหน้าปิ่นตอนนี้ น่าเห็นไหมเมื่อกี้ก็มีเสียงออกมาอีกแล้ว อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศห้องนอนตอนนี้ก็คือเขาแบบจำลองมาจากในภาพยนตร์เลยจริงๆ แล้วเดี๋ยวสักพักน้องก็จะหันมามองค้อนเราทุกคน น้องก็จะหันมามองค้อนเราแล้วนะ นั่นไงเห็นไหม เชื่อหนูไหม จะต้องมีอีก ขออนุญาตนะคะ เสียงแหบหมดแล้ว โอเค เป็นห้อง เป็นห้องแบบห้องเก็บของ ห้องเก็บวัตถุทุกคน เดี๋ยวจะให้หันไปดู อุ้ย บอกว่ามีลูกเล่นจะเข้าไปก่อน โอ้โห โอ๊ย คือสัตว์ประหลาดอะ ทุกคน ตอนนี้หนูแบบอยากเข้าห้องน้ำมากค่ะ ตอนนี้นะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะเสียงแหบมากคือจบแล้วนะคะจบแบบจบจริงๆแล้วเราเดินมากันเกือบจะสิบห้องได้ถ้าใครเป็นแฟนแบบ Conjuring ก็คือต้องมาที่นี่นะทุกคนขอตัวไปข้างนอกก่อนนะคะหยุดที่นี่ไม่ได้แล้วค่ะ ตามออกมาได้กันค่ะเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อมีอะไรมาแห่อีก นอกจากจะฮาโลวีนจะพาทุกคนเข้ามาฮาโลวีนแล้วอย่าลืมติดตามชมละครเรื่องไร้เดียงสาด้วยนะคะปิ่นเล่นคู่กับพี่บิวนะคะทุกคนก็เป็นคุณหนูแบบขี้น้อยใจขี้เอาแต่ใจแต่ก็มีความน่ารักมีความเออแสบกากันอะไรแบบนี้ต้องฝากติดตามด้วยนะคะไร้เดียงสาค่ะวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะหกโมงตอนนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่กลับมาช่วงนี้เป็นยังมีความบันเทิงมาให้ชมกันต่อไปรับชมกันเลยค่ะ
ละครมรกตสีรุ้งเข้าสู่ช่วงพีคเรื่อยๆค่ะ หลังจากทำพิธีซ่อนมรกตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ม่านทองสลบไป คืนนี้ปัตภีบูมกิดก้องอาสาไปตามหาเกรซพศิตาในโลกหลังความตาย และแน่นอนว่าไปถึงก็เจอเรื่องร้ายพอดี เกรซกำลังจะโดนทำร้ายอยู่เลยค่ะ บูมจัดท่าบู๊เบาๆช่วยนางเอกจนได้ บอกเลยว่าโลกวิญญาณหลังความตายนี้มีแต่เรื่องน่าเหลือเชื่อ เกรซจะจำบูมได้ไหมและเกิดอะไรขึ้นบ้าง คืนนี้ห้ามพลาดค่ะ
คือจะตามมาทำไมคะ นี่คือหลุดเข้าไปในโลกของวิญญาณ อันนี้ก็พระเอกมาช่วย
คุณไม่รู้หรอกว่าผมต้องผ่านอะไรมาบ้าง
เนี่ยมาช่วยปั๊บเจออะไรเนี่ยคุณเห็นไหม
<laughs>
ถ้าคุณไม่มาก็อาจจะไม่ได้เจอก็ได้ไง
คุณไม่รู้หรอกความยากลำบากในการที่ผมจะต้องหลับแล้วมาช่วยคุณเนี่ย
หมู่บ้านเนี้ยนโยบายของของพรรคเขาอะ
ห้ามจำ <laughs> ห้ามจำได้
เหมือนแบบห้ามห้ามจำเรื่องในอดีต ก็พยายามให้กินของกินขนมอะไรเพื่อให้เราลืมอดีต
ขนมดำ แล้วก็วิ่งจะหนี
อืม
จังหวะพอดีเลยมา
หลับมาปั๊บโผล่มานี่
กระโดดถีบเต็มๆเลยตูม บ้านเบิร์นแค่เขาไม้ผงไม้ไผ่หักมาเลย
พังหมด
ผมมาช่วยนางเอกมาบู๊จริงๆนี่เนื้อเรื่องเหมือนแบบว่าเหมือนตะลุยด่านซึ่งต้องเอาชนะด้วยการใช้ กำลังทั้งนั้น
คืนนี้จบเส้นทางบันเทิงรอชมพร้อมกันนะคะ ต่อกันกับละครเล่ห์ร้ายเกมลวงที่จะลงจอวันเสาร์ที่สองนี้แล้ว เส้นทางบันเทิงมีเบื้องหลังการถ่ายทำภาพไตเติ้ลละครที่สวยปังอลังการมาให้ชมค่ะ ผู้กำกับและทีมงานตั้งใจพิถีพิถันจัดชุดและ blocking การนั่งการยืนให้นักแสดงทุกคนได้ส่ง inner ออกมาอย่างเต็มที่ กว่าจะได้ภาพรวมสี่คนทั้งทิสาวริธิสา เปรี้ยวทัศนียา โดนัทภัทรพล และเบนสันติราช ก็ตัวเกรงกันสุดๆเลยค่ะ
ผมขอขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมครับ
พี่ต้นพี่ต้น เอาสรุปใช้เซน
เปรี้ยว inner อะไร inner
พี่เติ้ลบอกว่าไม่พอใจ
เป็นแบบ inner ไม่พอใจ
ไม่พอใจ
ที่ได้นั่งตรงนั้นแบบ
ไม่พอใจอะไรก็ไม่รู้
เออ
พี่ต้นบอกว่าให้ประกวดนางงาม
นางงามเหรอ
ตีมารู้สึกว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง
เออ
ต้องรอดูรอดูรอ
ไม่แต่แต่เกรงมาก
ทำไม
บิดซ้ายแต่เอาเอวไปทางขวาแล้วก็หน้าต้องอย่างนี้มัน
หรอ
ฝืนธรรมชาติมาก
นั่งไม่เป็นธรรมชาติเลยเหรอ
นั่งไม่เป็นธรรมชาติแต่เพื่อความสวยงามของรูปภาพ
และยังมีไตเติ้ลละครแบบรวมนักแสดงซึ่งเบื้องหลังทีมงานให้ทุกคนถ่ายทำแบบเดี่ยวเพื่อการตัดต่อที่ง่ายขึ้นค่ะ และหลังจากนั้นทีมนักแสดงก็ได้รวมตัวกันเพื่อเวิร์กช็อปการแสดงและอ่านบทละครด้วยกันครั้งแรกบอกเลยว่าทุกคนตั้งใจที่จะถ่ายทอดความต้องการของตัวละครอย่างเต็มที่ใครรอชมการปะทะกันแบบเจ็บๆแซ่บๆของสองสาวเปรี้ยวและทิสารับประกันว่าไม่ผิดหวังค่ะ
ถ้าไม่มีพ่อคอย ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีเงินไม่มีทอง
และในวันนั้นผู้กำกับเติ้ลตะวันและผู้เขียนบทโทรทัศน์ก็มาดูการเวิร์กช็อปด้วยทีมนี้ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะรอชมความสนุกเข้มข้นของเกมลวงแต่ละคนในเล่ห์ร้ายเกมลวง สอง พฤศจิกายนนี้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี และย้อนหลังทาง Netflix ค่ะ
หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้ววันนี้เป็นขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ